ก็อันนี้จัดชุดเพิ่งเสร็จ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่วันอาทิตย์วันที่ 5 มิถุนายนนะครับ ปี 65 ก็มีทั้งหมด 1 2 3 1 2 3 4 5 มี 5 ชุดนะครับ อันนี้จะให้ดูว่ามีชุดอะไรบ้าง ก็คืออันนี้เป็นชุดของรถไถ อันนี้นะเป็น ของรถไถฟอร์ดนะครับ ซึ่งลูกค้ามีเทอร์โบอยู่แล้ว ก็เอาแค่ตัวโครงหลังตัวนี้ ก็คือ ลูกค้าวัดตัวใบหลังมาให้นะครับ แล้วก็ เราก็จะกลึงโครงหลังตัวนี้ไปให้ แต่ว่าลูกค้าน่าจะมีปลายท่ออยู่แล้ว ก็จะมีแค่ชุดตัวท่อดูดกับท่อดันไปนะครับ แล้วก็พวกท่อยางต่างๆ แล้วก็ตัวท่อไอเสียตัวนี้นะ ก็จะมีตัว ยูรัดท่อไอเสียตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับ ก็จัดชุดทั้งหมดระบบน้ำมันขึ้นลงมีอยู่ตรงนี้หมดเลยนี่นะครับ เป็นสายถักนะ แล้วก็มีตัวแป้นตัวนี้ แป้นไหลกลับไม่ใช่น้ำมันขึ้นน้ำมันลงที่แป้นข้างเครื่องตัวเดียวเลยนะครับ ชุดนี้ก็ประมาณ10,000 กว่าบาท ประมาณนะหมื่นนิดๆครับหมื่นไม่เยอะเพราะว่าลูกค้ามีตัวเทอร์โบอยู่แล้ว อันนี้ก็จัดชุดได้แล้วแต่คือลูกค้าจะมีอะไรหรือไม่มีอะไรก็บอกเรานะครับ หรือมีเทอร์โบอยู่แล้วมีโข่งซิ่งอยู่แล้วอยากได้ชุดท่อก็แจ้งได้ครับ ก็คือท่อเราก็คิดเป็นเส้นว่า เส้นท่อดูดตัวนี้ขนาดไซส์นี้เดินแค่นี้แค่นี้ท่อยางอะไรเงี้ยเราคิดเป็นตัวได้หมดเลยนะครับจะเอาส่วนไหนหรือไม่เอาส่วนไหนก็บอกได้ นะแล้วก็2ชุดข้างหน้าก็รถไถเหมือนกันนะครับส่งอู่ประจำอู่ใหญ่ ผมจำอู่ไม่ได้แล้วนะทางแถบข้างบนนะครับเป็นร้านใหญ่เลยก็อันนี้ลูกค้าไปเดินท่อเองนะครับมันก็จะมีแค่ตัว เทอร์โบนะมีเทอร์โบเป็น AR50 นะครับโครงหลังซิ่งแล้วก็มีชุดระบบน้ำมันขึ้นลงตัวเนี้ยก็ใช้แป้นข้างเครื่องเหมือนตัวนู้นเลยนะครับมีตัวสายไหลกลับ มีแป๊บไหลกลับตัวนี้ให้มีสายอ่อนนะครับแล้วก็มีสายถักให้ แล้วก็ตัวเหล็ก2ชิ้นเนี้ยจะเป็นคอท่อปู้แล้วก็ไอตัวคอท่อเปล่าลูกค้าก็ไปเดินต่อท่อเอง นะครับก็จะมีตัวหน้าแป้นไอเสียตัวนี้ไปให้กับปะเกนนะครับลูกค้าก็ไปเดินท่อขึ้นที่เดิมนะ อันนี้ก็ไปดัดแปลงแล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเป็นดัดแปลงยังไงแต่อันนี้ก็สั่ง2ชุดเซตนี้นะครับก็อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทเหมือนกัน นะครับเพราะอันนี้ไม่มีท่อไงแต่ว่ามีเทอร์โบ นะก็คนละแบบนะครับ ถัดมานี้ชุดหนึ่งอันนี้นะครับชุดนี้ก็เป็นเทอร์โบใหม่ของ Garrett AR42 อันนี้ไปใส่ตัว ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น 4JB ประมาณนี้ครับเป็น รถดัมเล็กนะครับก็เลือกเป็น Garrett AR42 โครงหลังซิ่งไปแล้วก็มีตัวนี้ท่อปู้นะครับมีระบบน้ำมันเลี้ยงแกนขึ้นลงให้ นะแล้วก็มีเกจแยก15 ปอนด์นะครับมีสายลมแถมให้เมตรหนึ่ง ชุดนี้ก็ประมาณ 13,000 14,000ประมาณนี้ครับ ก็คิดแยกตามชิ้นครับ แล้วแต่ว่าลูกค้าเอาอะไรบ้างเราก็จัดให้ได้หมด ก็ราคาก็ว่ากันไปตามชิ้นนะครับ แต่ละชุดลูกค้ามีอะไรอยู่แล้ว หรือไม่มีอะไรแล้วก็บอกได้ครับ ไม่ใช่ว่าเราจะจัดชุดใหญ่ทั้งเซ็ตแบบเราก็ขายทั้งเซ็ตอย่างเดียวไม่ใช่นะครับจะเอาเทอร์โบอย่างเดียวท่อปูอย่างเดียวเกจแยกอย่างเดียวก็ได้จัดได้หมดเลย นะครับ ก็ชุดนี้ก็มีประมาณนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ ถ้าอยากได้แบบไหนก็แจ้งเราได้ครับ แจ้งเราได้เราสามารถจัดชุดให้ได้ก็ ขอบคุณที่ติดตามทั้ง Facebook แล้วก็ทั้ง YouTube นะครับ แล้วก็มีอีกช่องทางนึงก็คือทาง TikTok นะครับ แต่ว่า TikTok ก็ไม่ค่อยได้ลงอะไรเยอะเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็น YouTube กับ Facebook นะครับ ก็ Facebook ก็ไพศาล จันทร์เจริญครับเป็นภาษาไทยเลยค้นหาง่ายๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วก็จะทำผลงาน ออกมาให้รับใช้นะครับ อยู่กันได้เรื่อยๆ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ